ครับสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับที่เดินช้อปปิ้งอยู่ในทางซูเปอร์สปอร์ตสาขา CentralWorld นะครับวันนี้พวกเราจาก Fitness Expert Thai นะครับจะมาแนะนำอุปกรณ์ออกกำลังกายรูปแบบใหม่นะครับคือ BlazePod นะครับ BlazePod นะครับคืออะไรคืออุปกรณ์ออกกำลังกายนะครับเน้นฝึกเรื่องของปฏิกิริยาการตอบสนองและการทำงานร่วมกันของระบบประสาทและกล้ามเนื้อนะครับ แล้วก็ยังสามารถ adapt ใช้ไปฝึกกับความคล่องตัวนะครับหรือความแข็งแรงของร่างกายได้อีกด้วยนะครับแล้วก็ใช้งานได้ง่ายมากนะครับแค่ควบคุมผ่านมือถือเครื่องเดียวผ่านแอปพลิเคชันนะครับของทาง BlazePod เองเลยนะครับก็ หลายท่านนะครับก็คืออาจจะเคยทดลองเล่นอยู่แล้วนะครับหรือว่ายังไม่เคยทดลองเล่นเดี๋ยววันนี้นะครับเรามี station ที่ทุกคนทดลองเล่นด้วยนะครับท่านใดนะครับที่เดินช้อปปิ้งอยู่ในทางซูเปอร์สปอร์ตนะครับสนใจอยากทดลองเล่นตัวอุปกรณ์เรียนเชิญได้เลยนะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมีของรางวัลแจกให้ด้วยสำหรับผู้ที่เข้ามาทดลองเล่นนะครับทางแบรนด์ BlazePod นะครับขอนำเสนออุปกรณ์คือ BlazePod นะครับซึ่งเราร่วมโปรโมชั่นกับทางซูเปอร์สปอร์ตนะครับอยู่ตรง Energy Zone นะครับตั้งแต่วันที่ 12 กันยายนถึงวันที่ 3 ตุลาคมนะครับก็เมื่อซื้อชุด Standard Kit หรือ Trainer Kit นะครับลดทันที 500 บาท แล้วก็แถมวุฒิสมาชิกนะครับ Membership Code ฟรี 4 เดือนมูลค่า 2,500 บาทด้วยนะครับเฉพาะในงานที่ซูเปอร์สปอร์ต ตั้งแต่วันที่ 12 นี้ถึงวันที่ 3 ตุลาคมเท่านั้นนะครับก็ยังไงก็ฝากโปรโมชั่นดีๆไว้ด้วยนะก็มีคำถามนะฮะหลายท่านถามมาว่า BlazePod เนี่ยเหมาะกับพวกนักกีฬาอย่างเดียวหรือเปล่าไม่ใช่นะครับสำหรับนักกีฬาหรือผู้ออกกำลังกายที่ต้องการเพิ่มศักยภาพให้กับการออกกำลังกายของตัวเองนะครับก็เรามีโปรแกรมรองรับในการช่วยการออกกำลังกายประมาณ 60 โปรแกรมอยู่ในแอปพลิเคชันอยู่แล้วนะครับแล้วก็สำหรับคนหนูๆหรือเด็กนะครับที่ต้องการฝึกนะครับยิ่งเหมาะเลยเพราะว่าจะช่วยเรื่องของการฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กนะครับแล้วก็พวกการพัฒนาการทางสมองด้วยแล้วก็มีโปรแกรมสำเร็จรูปเพื่อไปช่วยการฝึกเนี่ยอย่างน้อยๆก็ 30 โปรแกรมมาให้ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับผู้สูงอายุแล้วก็ ที่ต้องการ rehab ตัวเองครับหรือการกายภาพบำบัดก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับเพราะว่ามันมีไฟนะครับเป็นตัวกระตุ้นนะครับเรื่องของความจำการใช้สมองของผู้สูงอายุด้วยนะครับแล้วก็มีไฟให้เลือกมากมายนะครับ8สีนะครับเล่นได้สนุกสนานนะครับเหมาะกับทุกเพศทุกวัยสามารถทดลองเล่นได้นะครับอ่ะเดี๋ยวก็ใครยังไม่เห็นภาพนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะให้น้องนะครับให้น้อง PC ของเราเล่นให้ดูนะครับถ้าลองสนใจอุปกรณ์ลองทดลองได้นะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับเดี๋ยวนี้ผมจะเล่นเป็นโปรแกรมฝึก reaction หรือปฏิกิริยาการตอบสนองให้ดูก่อนนะครับประมาณ 30 วินะครับมาดูกันนะครับว่ากั๊กนะครับ น้อง PC ของเราจะออกกำลังกายแล้วก็ทำได้เร็วแค่ไหนภายใน 30 นาทีนะครับถ้าใครทำได้ประมาณสูสีกับกั๊กหรือมากกว่ากั๊กนะครับมารับของรางวัลได้เลยครับ ไปแล้วครับ กั๊กเร็วกว่านี้ครับ หมดเวลา 30 วินาทีครับกั๊กได้กี่ครั้งครับ 54 ครั้งเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ อันนี้คืออุปกรณ์ฝึก reaction นะครับ คุณไม่ทราบคุณพี่ชื่ออะไรครับ เดี๋ยวครับคุณพี่ปอนะครับนี่ชอบสีอะไรครับ สีฟ้าเดี๋ยวเรามาจับหาสีฟ้ากันนะครับพี่ตีเฉพาะสีฟ้าอย่างเดียวนะครับยิงตรงกลางนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าพี่ปอนะครับ 30 วินาทีนะครับ อยู่ตรงนี้เลยครับพี่ แตะเฉพาะสีฟ้านะครับ เราจะนับคะแนนเฉพาะสีฟ้าให้กับพี่ปอนะครับใครเข้ามาร่วมกิจกรรมเดี๋ยวเรามีของรางวัลแจกนะครับถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไว้ได้เลยนะครับ พี่ปอพร้อมไหมครับ กั๊กนับให้พี่กั๊กด้วย ฟ้าอย่างเดียวนะครับพี่ 3 2 1เริ่มครับ ฟ้าครับ ดีไหมครับ ใครชอบสีไหนนึกไว้เลยนะครับ เรามีทั้งหมด8สีเลือกได้เลยนะครับวิ 5 4 3 2 1ได้กี่ครั้งครับไหนน้องมาหน้าดู27 ครั้งครับไม่เป็นไรพี่30 วิอุปกรณ์ของที่ทางบริษัทแจกนะครับพี่ปอขอบคุณมากนะครับ ถ้าอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับพี่30 วิมันจะอยู่ได้ประมาณ30 ครั้งประมาณนี้ ลองฝึกได้นะครับ reaction ก็คือหมายความว่าเวลาเราคว้าของหรือหยิบของหรือใช้อะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็จะเป็นการฝึกใช่ครับยิ่งได้มากครั้งยิ่งดีครับเชิญเลยครับ ชอบสีอะไรนะชื่ออะไรครับ ชื่อต้นน้องต้นชอบสีส้มครับ30 วินาทีคิดว่าตีจะได้กี่ครั้ง ฮะ20น้อยไปเปล่า เอาให้เกิน20เดี๋ยวพี่ให้ของรางวัลน้องต้นพร้อมไหมครับ พร้อม3เริ่มสีส้มลูกตีแรงๆเลยครับตีแรงๆเลยอุปกรณ์ไม่ทนโอเค เร็วนิดนึงครับ 4 3 2เร็วอีกเท่าไหร่ครับ24พี่ปอรอดแล้วพี่น้องได้24พี่ปอเก่งมากเดี๋ยวพี่ให้ของรางวัลก่อน เราของรางวัลไปเลยเรามีของรางวัลกับผู้ร่วมกิจกรรมนะครับเป็น Magic Bag Support ของบริษัทนะครับ3 2 1ขอบคุณครับขอบคุณมากเลย พี่ให้ของรางวัลชื่ออะไรครับ ชื่อไทเลอร์ไทเลอร์ไทเลอร์ยืนถึงไหม โอเคไทเลอร์อยู่ตรงกลางเลยครับไทเลอร์ชอบสีอะไรครับ ชอบสีม่วง ที่บ้านก็มีไทเลอร์เคยเล่นแล้วใช่ไหมครับสนุกไหมครับ อ๋อที่บ้านมีเด็กกว่าอยู่แล้วใช่ไหมครับใช่ คุณพ่อซื้อไปแล้วใช่ไหมครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวดูไทเลอร์คนที่เคยเล่นแล้วจะทำได้เร็วแค่ไหนกระโดดถึงไหมไทเลอร์ อย่าเพิ่ง พร้อม3 2 1 เอ๊บ เอาโฟกัส 5 4 3 2 1เก่งมากใครเลือกได้ที่13 ครั้ง เก่งมากลูกเอามาของรางวัลกับพี่ก่อนใครเลือกเก่งมากได้ของรางวัลด้วยถ่ายรูปด้านนี้นิดนึงนะครับให้คุณพ่อถ่ายด้วย 1 2 3โอเคขอบคุณมากหลักๆของ BlazePod นะครับก็ช่วยเรื่องของปฏิกิริยาการตอบสนองนะครับ แล้วก็การทำงานร่วมกันของระบบประสาทและกล้ามเนื้อนะครับ เด็กๆเล่นได้นะครับ เพื่อความสนุกสนานนะครับ ผู้ใหญ่ก็เพื่อการกายภาพบำบัดก็ได้นะครับ 2 1เริ่มครับ แดงเดียวครับ ครับดีมากครับพี่โฟกัสที่สีแดงอย่างเดียวนะครับ หมดเวลาได้ทั้งหมด 33.5 ครับพี่ เดี๋ยวครับเร็วขึ้นเองภายใน 30 วิเรามาดูกันนะครับว่าเราได้กี่ครั้งนะครับเชิญนะครับเชิญทดลองเล่นอุปกรณ์ BlazePod ได้เลยนะครับ ทดสอบปฏิกิริยาการตอบสนองนะครับกิจกรรมเราครับทุกท่านสามารถร่วมเล่นได้นะครับเชิญได้เลยครับเร็วครับอีก15 วินาทีครับใครร่วมกิจกรรมได้ของรางวัลด้วยนะครับเชิญเลยครับลองดูเชิญเลยครับ 7 6 5 4 3 2 1ไม่เป็นไร0หมดเวลาครับได้ทั้งหมด31 ครั้งนะครับช้ากว่าค่ามาตรฐานทั่วไปนิดนึงนิดเดียวนะครับบูธนะครับขอย้ำอีกทีนะครับก็บูธของเรานะครับจะอยู่ตั้งแต่วันที่ 12 กันยายนนะครับไปจนถึง 3 ตุลาคมนะครับก็ย้ำโปรโมชั่นดีๆให้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ BlazePod ฝากไว้ด้วยนะครับโปรโมชั่นดีของเราคือเมื่อซื้อชุด Standard Kit หรือ Trainer Kit นะครับลดทันที 500 บาท แล้วก็แถม Membership โค้ดฟรีนะครับ 4 เดือนมูลค่า 2,500 บาทด้วยนะครับเฉพาะในงานที่ Supersports สาขา CentralWorld นะครับโซน Energy Zone เท่านั้นนะครับวันนี้ขอฝาก BlazePod ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ